เชื่อมั่นครับ ขอเพียง ญาติมาลองห้ายกต่อไปนี้ จะรู้เองว่าปลดล็อกชีวิต ลิขิตชะตาทยอยสุขสมหวังสำเร็จเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ตามชื่อวิดีโอเลยนะครับ จะเริ่มเข้าใจ ถ้าเริ่มลองลองไปตามไปตามลำดับจริงๆนะ ก็จะรู้ได้เองว่าเออมันทำได้นะ ผมจะขอคุยแบบสบายๆเลยนะครับ เริ่มยกที่หนึ่งเลยนะครับห้ายกยกที่หนึ่งครับ การที่ไป ลองด้วยตนเอง คุณสมบัติของการที่ด้วยตนเอง นึกภาพเด็กคนหนึ่งครับ อ่ะ เด็กสองกลุ่มแล้วกันนะครับ กลุ่มแรกครับ เป็นประเภทที่แบบอยากจะไปเรียนเอง อยากจะไปทำเอง อยากทำการบ้านเอง สนใจตั้งใจเรียนเอง ด้วยตนเองนะครับ กับ การที่ต้อง อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะโดนบังคับให้เรียน ไม่ค่อยอยากเรียนหรอกแต่โดนบังคับอยู่นั่นแหละนะครับ เคยกับการโดนบังคับต้องบังคับ กับ เคย กับการด้วยตนเอง ถ้าขอร้องได้นะครับ ผมอยากจะขอร้องให้ญาติครับ ไปหาคำตอบ หาอะไรก็แล้วแต่ที่ใช่ที่มันดีจริงๆ ที่ที่มั่นใจได้ว่าจะนำไปสู่การพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนสังคมได้เองนะครับก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ อย่างน้อยสุดครับ สมมติว่าไม่อยากเสียเวลามาก อย่างน้อยสุดอยากให้ไปลองทำการบ้าน ตั้งแต่วิดีโอหมายเลข เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ ย้อนไปตามลำดับสักสิบวิดีโอนะครับ แล้ว ลองมาดูหมายเลขสองต่อ ยกที่สองต่อนะครับ คือ ถ้าขอร้องได้ ก็อยากจะขอร้องให้ ย้อนกลับมาดูจริงๆนะครับ หรือจะดูต่อไปเลยก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าวัตถุประสงค์จริงก็คือตัวผมเองเนี่ย ขอเพียงญาติชาวไทยครับ มีความเชื่อมั่น ในการดำเนินชีวิต ในการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ทำงานและใช้ชีวิตได้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็ดีใจแล้วนะครับ จะหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วมาฟังต่อหรือจะดูต่อก็ได้อะผมยอมแล้วนะครับ หมายเลขที่สองครับ ยกที่สอง คือเชื่อ เชื่อมั่นจริงๆว่าการจับจุดเนี่ยดีจริงๆ ชีวิตคนเราครับ ขอเพียงจับจุดได้ จับจุดได้ดี เราก็จะเลือกได้เองว่าเราจะไปต่อยังไง มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ ผมว่าเป็นคนไทยนี่แหละ ออกจากประเทศไทยไป ไปทำมาหากิน ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับทำงานแลกเงิน ทำงานเสร็จได้เงิน เอาเงินมาซื้อกิน จากนั้นเนี่ยเขาหาแนวทาง เขาลองไปเล่นหุ้น เล่นหุ้นเสร็จ รู้สึกว่ามันมีปัญหา แต่เขาสู้ต่อนะครับ จนมีความเชี่ยวชาญเรื่องหุ้น เขาจับจุดได้ จากนั้นครับ มาทำ YouTube เชิญชวนคนเล่นหุ้น ซึ่งก็เชิญชวนคนไทยนี่แหละนะครับ จนกระทั่งมีคนติดตาม เริ่มสมัครเป็นสมาชิกสมาชิกช่องนะครับ แล้วก็คือต้องเสียเงินนะครับ โอ้โห แปลว่าอะไรครับ มีคนติดตามเยอะขึ้น แปลว่าคำแนะนำในการเล่นหุ้นของเขาเนี่ย มันดีมันคมยิ่งขึ้นเรื่อยๆ งบการเงินนะครับ ทุนในหุ้นเนี่ย หุ้นเนี่ย ก็เพิ่มยิ่งขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือนึกภาพครับ เด็กคนหนึ่งครับ ไม่รู้จักการเล่นหุ้นเลย เริ่มไปสนใจ การจับจุดได้นะครับ เงินที่มาจากผู้ติดตาม เงินที่มาจาก YouTube เขาก็นำไปพัฒนาการเล่นหุ้นต่อ จนเป็นลักษณะของยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่เขาไปลงทุนซื้อหุ้น การที่มาอัดวิดีโอมามาบอกมาชวนคนซื้อหุ้นเนี่ย มันเป็นลักษณะของมันเหมือนกับซ้อมกีฬา ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง เขาก็จะยิ่งเก่งและยิ่งคมยิ่งขึ้น ใครก็แล้วแต่นะครับ ยกที่สองเนี่ย อยากให้เชื่อจริงว่า เออ การจับจุดได้ดีเนี่ย มันมีผลจริงๆ ถ้าขอร้องได้ ผมก็อยากจะขอร้องนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข ไม่นานหรอกครับรวมกันแล้วไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแน่นอนครับ วิดีโอหมายเลข เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ นะครับ สามวิดีโอก่อนนะครับ เพราะว่าวิดีโอต่อไปเนี่ย ผมจะแนะนำวิธีการจับจุดได้ดียิ่งขึ้นจริงๆ เอาแบบบ้านๆก่อน ซึ่งผมผลค้นพบคือสรุปง่ายๆครับ วันนี้เป็นวันที่สองธันวาคมนะครับ เอ้ย มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละ ผมก็ขับรถไป ผมก็เอะใจ แล้วก็คุยกับเพื่อนผมว่า เอ้ย การจับจุดมันดีจริงๆนะ แล้วผมก็บอกว่า เอ้ย มันก็เกิดความรู้สึกว่าจะ จะบอกให้เขาจับจุด เข้า เข้าใจการจับจุดได้ดียังไง แค่เราคิดนะครับ แล้วเราพูดออกไปเนี่ย เราได้แสดงออก หลังจากนั้นเนี่ย ความคิดมันก็งอกงามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนผมรู้สึกว่า อ๋อ แค่เราดูว่าตอนนี้เราจะทำอะไร นั่นมันคือการจับจุดที่ดีไหม ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คนเราเนี่ย ตัวเราเองนี่แหละ ขับรถไป มีคนปาดหน้าเรา เออ จุดที่ดีที่เราจะทำคืออะไร จะโกรธไหม บางคนเนี่ย ถึงขั้นด่า หลุดคำพูดออกมานะครับ เป็นคำพูดไม่เพราะเลย แต่คนที่ได้ยินคือใครครับ ถ้านั่งอยู่คนเดียวก็ตัวคนเดียวนะครับ แต่คนที่ขับรถปาดหน้าไม่ได้ยินนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าญาติกรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ แล้วมีคนที่เริ่มไปถามตนเองว่า เออ การจับจุดที่ดีคืออะไร การที่เราจะไปถึงการจับจุดที่ดีคืออะไรตอนนี้เนี่ยเราควรจะทำอะไรดีมีคนมาชวนนินทา ถ้าเราเผลอนินทาตามนะครับ การนินทามันก็จะยกระดับยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งคนที่นินทาเนี่ยไปนินทาคนอื่นอีกแล้วเขามีศิลปะในการนินทา เขาบอกว่า กลายเป็นว่าเป็นเราอ่ะเป็นคนพูดนะครับ แล้วเราเราก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพูดตามที่เขานินทามาก็ได้นะครับเสริมเติมแต่งกันไปนะครับ แล้วมันดีไหมล่ะการนินทาเราจับจุดได้ เรากำลังมีโอกาสที่จะคดโกง เราจะคดโกงดีไหมล่ะผมไม่ได้บอกว่าให้เลิกคดโกงนะครับแต่ผมเลยบอกว่า ลองบอกต่อวิดีโอนี้ ให้ญาติเนี่ยลองไปถึงยกยกที่สาม ตอนนี้เนี่ย เราจะจับจุดอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้จะนั่งเฮ้ยจะนั่งยังไงให้ดีตอนนี้จะทำงานจะทำงานให้ให้ดียังไงนะครับ ยกที่สองนะครับยกที่สามนี้เนี่ย ผมไม่ได้ลงรายละเอียดมากเพราะอะไรครับ เพราะว่า ได้บอกไว้แล้วในวิดีโอก่อนหน้าทั้งหมดมันเหมือนสนามมันเหมือนกับทรัพยากรที่ญาติเนี่ยจะดึงมาใช้เล่น ในยกที่หนึ่งนะครับไปลองด้วยตนเองหาคำตอบด้วยตนเองสองไปเชื่อเองว่าเออ การจับจุดเนี่ยมันดีจริงๆนะ ซึ่งกรณีเนี่ยมันมีในวิดีโอต่างๆเยอะมากนะครับหรือญาติอาจจะคิดเองก็ได้ว่าเออแทนที่เราจะใช้ชีวิตไปแบบเดิมๆนะ เรามาทดลองจับจุดกันดีกว่า อะอะไรประมาณนั้นนะครับมันเหมือนกับ มีคนกลุ่มนึงเป็นครอบครัวครอบครัวนึงชุมชนนึงหน่วยงานนึงกลุ่มเพื่อนกลุ่มนึงนะครับมาคุยกันว่าอืม ชีวิตเราเองเนี่ยเป็นแบบเดิมๆนะ เราจะให้มันเป็นแบบเดิมๆก็ได้หรือ เราจะออกแบบใหม่ ให้มันดีกว่า นึก แล้วไปลองจริงๆคือแค่นึกแค่มาคุยกันมันไม่เกิดผลนะครับแต่นึกเสร็จคุยกันเสร็จ ร่วมกันออกแบบร่วมไปทดลองโอ้โห แค่นี้นะครับ แล้วถามตนเองถามกันเองว่าเออ วิธีที่ดีที่สุดที่พวกเราอ่าคำตอบนี้เจ๋งมากเลยนะครับ วิธีที่ดีที่สุดที่สุดที่พวกเราจะดำเนินการกันต่อไปที่พวกเราจะทำร่วมกันต่อไปเนี่ยคืออะไร ญาติก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรอ่ะ ออกจากแบบเดิมๆมาคุยกัน ทำแบบใหม่ ไปทำจริง พัฒนาอย่างต่อเนื่องมันคืออะไร ทุกท่านครับผมได้บอกไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆต่อไปครับหมายเลขสี่ยกที่สี่ครับ จริงๆแล้วมันทำได้จริงๆนั่นแหละนะครับถ้าส่วนตัวผมเองนะ ทุกวันนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมจะถามตนเองจริงๆว่าอืม สิ่งนี้เนี่ย ทำแบบนี้ดีแล้วเหรออ่ะ จับจุดแบบนี้ดีแล้วเหรอนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเซตอารมณ์อาการ ของตนเองให้เหมาะสม กับตัวเลือกตรงหน้านี่นี่คือสิ่งที่ผมคิดจะทำนะครับเราเริ่มทำแล้ว พอประมาณ ในวันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละนะครับ จากนั้นครับ การที่เรารู้เรามีหลักของเราเอง อย่างเช่นหลักของผมก็คืออะไรครับ สติลมหายใจให้ดี พัฒนาร่างกายและจิตใจให้ดี สะสางจัดระเบียบให้เรียบร้อย มีงานทำนะครับ การเงินให้ดีนะครับ มีพวกไหม เราจะมาเป็นทีมเดียวกันไหม ทีมตามที่บอกไว้ในวิดีโอต่างๆ เรียบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก้าวไปสู่การมีกิจการ มีเกมชีวิตที่ดี นี่คือหลักที่ผมดูว่า เอ้ย เราจะทำประมาณนี้แหละ พอเราคิดเรารู้ว่า เรารู้ชัดเจนอะว่าเราจะทำอะไรต่อไป มันเป็นธรรมชาติของการเรียนรู้ครับ เราจะรู้และไปต่อได้เอง ยกตัวอย่างครับ ถ้ามีญาติกรุณาถามว่าทำยังไงนะ ประเทศของเราเนี่ยถึงจะเจริญรุ่งเรือง การเงินดี การท่องเที่ยวดี ผู้คนทยอยมีความสุข เข้าถึงคุณค่าในตนเอง ร่วมกันเข้าถึงคุณค่า ร่วมสร้างสรรค์สิ่งต่างได้ดี ง่ายที่สุดครับ ขอเพียงญาติบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ จะมีแนวทางหลากหลายมากๆ แนวทางหนึ่งที่ชัดเจนมากๆ ก็คือการที่มีญาตินะครับ มากรุณาครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไป แล้วนำไปสู่การสร้างสื่อ สร้างสร้างแนวทางดีๆ สร้างสื่อก่อน เป็นตัวอย่าง เป็นหนังเป็นละครก็ได้ ให้ญาติทั่วไทยได้ได้ดู จากนั้นนำไปสู่ ดูว่าอะไรมันจะดียังไงนี่แหละ ก็คือจากวิดีโอทั้งหมดเนี่ย เอามาทำเป็นหนังเป็นละคร ให้เห็นว่า เออ มันทำได้นะ เป็นหนังเป็นละครก่อน เริ่มมีญาติดู เริ่มเข้าสู่กลไกของการดึงทรัพยากรบุคคล ก็คือดึงคนที่เต็มใจยินดี จะมาร่วมกันสร้างสรรค์ หนึ่งครับ ชุมชนโครงข่ายพลังดี สอง ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวง สาม เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล สี่ กองทุนที่จะไปส่งเสริมระบบครบวงจรต่างๆ smart home smart farm นะครับ การที่คนเราเนี่ยจะพึ่งพาตนเองพึ่งพากันเองเนี่ยได้ดี จะมีความสุข จะรู้จักรักกันเป็นทีมที่ดี ทำงานและใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับ สี่อย่างนี้เนี่ยจะทยอยเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย ผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่า ญาติสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอ แล้วนำมาเติมเต็ม ยกที่หนึ่งครับ นิสัย ทักษะ ความเคยชิน ในการไปลองไปทำแล้วเจอคำตอบที่ใช่ด้วยตนเอง อะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นพลังของมัน จากนั้นเชื่อครับว่า การจับจุดเนี่ย เมื่อจับจุดได้ดีแล้วมันดีจริงๆนะ มันเหมือนการลงทุนที่คุ้มค่า ลองยกตัวอย่างเองแล้วเชื่อเองนะครับ จากนั้นครับ ยกที่สาม คือวิธีการที่จะทำจับจุดได้ดีง่ายที่สุดก็คือถาม ถามตัวเองว่าตรงหน้านี้เนี่ย มันเป็นการจับจุดที่ดีหรือยัง แค่ถามนะครับ คือบางครั้งเนี่ย เราทำไปในแบบที่เคย แต่แบบที่เคยนั้นเนี่ย มันอาจจะทำผิดก็ได้ มันอาจจะเป็นผลดีไม่มากนักก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นผลเสียเลยก็ได้ แต่การที่เราถามว่า อืม มันใช่จุด มันใช่วิธีการ มันใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วหรือยัง ต่อไปครับ ยกที่สี่ ทุกท่านครับผมเองเนี่ย เริ่มทำได้แล้วจากการถาม ก็คือเรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรตอนนี้เนี่ยมีคำถามตนเองแล้วแต่สิ่งที่ต้องทำให้มั่นคงก็คืออารมณ์ดีๆที่มั่นคง อาการที่เหมาะสมเราจะยกของเนี่ย ถ้าร่างกายเราไม่เหมาะสมมันยกไม่ได้นะครับถ้าเรากำลังอยู่ต่อหน้าใครสักคนเนี่ยเรารู้สึกประหม่าเรารู้สึกงงๆเนี่ย การสื่อสารมันก็ไม่มีคุณภาพนะครับถูกไหมครับการเซตอารมณ์อาการอย่างเหมาะสม การรู้ภาพชัดเจนฝึกการฝึกการเห็นภาพชัดเจนฝึกการวางแผนในหัวนะครับอืม มันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะครับจากนั้นรู้ชัดเจนว่า สิ่งที่เราจะสร้างสรรค์ให้ดีกับชีวิตของเราเริ่มจากใกล้ตัวเราหายใจอยู่แล้ว พัฒนาสติในลมหายใจให้ดีนะครับสติในลมหายใจพัฒนาให้ดี ร่างกายและจิตใจที่ดีอ่ามันคืออะไรมุมมองการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกการคิดพูดทำการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการรับประทานอาหารที่ดี การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม นะครับต่อไป งานเรามีอยู่แล้วสิ่งที่เราควรต้องทำหน้าที่ที่ควรต้องทำสะสางจัดระเบียบให้ดีการเงิน ไม่ให้มีปัญหา คนที่จะมาเป็นทีมเป็นพวกเป็นมิตร จากนั้น กิจการงานของเราเกมชีวิตของเราละครชีวิตของเราโอ้โหทุกท่านครับ มันเป็นไปได้แล้วจริง แนวคิดของการนำการจับจุดการเลือกในสิ่งที่ดีเนี่ยมาใช้จากนั้นครับ สิ่งที่เป็นทีเด็ด ก็วันนี้แหละนะครับวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละหลังที่ผมกลับมาก็มาทานข้าว ก็มาดูทีวี มาเล่นเกมเป็นเกมโบราณครับเกม Hero Might of Magic เล่นกับลูกไป สุดท้ายเออเรายังไม่ลงได้ลงวิดีโอนี้ขึ้น YouTube ก็มาลงจากนั้นเนี่ยผมเจอคำหนึ่งอ๋อดามเนี่ยพูดไว้ในวิดีโอว่า จะรวมทีมคนที่จะกลายเป็นคนที่แบบมีสติพัฒนาสติจนควบคุมจัดการตนเองได้ดี เป็นเจ้านายเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราเองอ่ะถ้าย้อนกลับไปย้อนมาฟังวิดีโอนี้วิดีโอแรกก็คือสิ่งเดียวครับที่ถ้าลองไปทำแล้วเนี่ย คนเราจะเจออะไรดีๆจะเจอของดีในตัวเองเจอคุณค่าจะทำอะไรก็สำเร็จก็คือฝึกครับ ไปฝึก กำหนดแล้วทำตามที่กำหนดอ่ะกำหนดจะนั่งให้ดีวันนี้แหละกำหนดจะทำการบ้านให้เสร็จเพื่อส่งครู ก็ลองไปไปฝึกกำหนดดูแล้วไปทำตามนั้น การที่ไปลองบ้างแล้วเพิ่มจำนวนการลองขึ้นทีละนิดเพิ่มความท้าทายขึ้นทีละนิด ให้เห็นความแตกต่าง เห็นอะไรดีๆรักษาไว้ เห็นไม่ดีปรับปรุงแก้ไข รักษาไว้มีการพัฒนา มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจากการฝึกกำหนดนั้น ก็จะดีได้ทุกคนผมก็เลยอยากรวมทีมนักกำหนดชะตามาเริ่มสร้างชุมชนพลังดีนำไปสู่การมีชุมชนโครงข่ายพลังดีเป็นต้นแบบ คือคือคนเราตายไปใช่ไหมเราสร้างอะไรไว้บนโลกล่ะ อ่าเคยมีคนสร้างระบบการศึกษาเคยมีคนสร้างสมาร์ทโฟนสร้างรถยนต์ผมก็อยากสร้าง ชุมชนโครงข่ายพลังดีเอาไว้จึงได้มากราบขอร้องญาติว่าบอกต่อวิดีโอหมายเลขต่างๆให้ผมหน่อยนะเผื่อมีญาติมาสนใจ นะครับ นั่นคือแนวคิดของผมนะครับแต่ทีเด็ดจริงๆนะครับพอผมรู้ตัวอ๋อ ก็ไอ้ดามคนเดิมเนี่ยมัน กินข้าวสนุกมันปล่อยตัวปล่อยใจนะครับมันเล่นเกมโอ้บางทีเนี่ยเล่นเกมฮีโร่เนี่ย เล่นหลายชั่วโมงเลยนะครับ มันเสียเวลาจากนั้นเนี่ย ผมเอะใจขึ้นคำนึงโอ้โหเราจะเชื่อไอ้ดามคนเดิมที่มันมีสมองแบบเดิมเคยทำแบบเดิมนิสัยแบบเดิมนะครับอาการทางจิตแบบเดิมๆประมาทคิดว่าอัดวิดีโอเสร็จละเดี๋ยวก็มีญาติไปทำนะครับผมคิดอย่างนั้นจริงนะ อยากทำก็ทำไม่อยากทำเราก็รู้เราว่าเราเราก็ตายได้ก็ก็ตายไปประมาทนะครับประมาทผมผมไม่ได้บอกว่าให้คิดแบบผมนะแต่ผมคิดแบบนั้นจริงๆนะครับ จากนั้นเนี่ยผมมาเจอคำว่าไม่ยอมแล้วจะเลิกเชื่อ ไอ้ดามตัวเก่า แล้วหันกลับมา ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย จะต้อง ถามตัวเองก่อนว่านั่นคือจุดที่ดีที่สุดแล้วหรือยังที่เราจะทำมันจะต้องกำหนดก่อน เราจะเป็นนักจับจุด นักกำหนดที่ดีนะครับให้กับตอนนี้เลย แรงบันดาลใจคืออะไรครับคนเราครับไม่มีใครอยากไปเข้าคุกหรอก แต่ก็มีคนเข้าคุก นักรบพิเศษเนี่ยเขาต้องฝึกยากเย็นแค่ไหน นักกีฬาที่เขาได้กลายเป็นตัวแทนโอลิมปิกของประเทศไทยเป็นนักเทควันโดมือหนึ่งของโลกเป็นคนไทยด้วย เป็นนักเทนนิสคือ ทุกคนน่ะที่ได้รับเหรียญโอลิมปิกคราวที่แล้วแหละผมยกตัวอย่างนะครับเขาเหนื่อยแค่ไหนเขาฝึกแค่ไหนแล้วทำไมอ่ะ การที่ผมกำหนดเนี่ย เพื่อรางวัลเพื่อสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของผมแน่นอนครับบางอย่างเนี่ย เราต้องหักห้ามตนเองผมไม่ได้บอกว่าผมจะเลิกเล่นเกมฮีโร่เนี่ย Hero Might of Magic เนี่ยตลอดชีวิตไม่ใช่เช่นนั้นเลยนะครับแต่ ก่อนจะเล่นเนี่ยผมต้องกำหนด กำหนดว่าจะเล่นยังไงจะเล่นแบบไหนให้ดีด้วยแต่ ถามว่าผมได้ไปออกกำลังกายแล้วหรือยัง มันกินเวลานอนหลับพักผ่อนผมหรือไม่ นะครับขณะเล่นเนี่ยเสียบุคลิกภาพหรือไม่อารมณ์อาการเนี่ย มันเหมาะสมไหมนะครับผมก็จะกำหนดมันแล้วผมก็จะ คือคือมันง่ายแค่นั้นเองไอ้ยกนี้เนี่ยอยากให้ย้อนกลับไปฟังแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าไปเพิ่มไปเพิ่มความเข้มข้นด้วยตนเองถ้าถามว่าเพิ่มความเข้มข้นคืออะไรก็เหมือนกับ ฝิ่นเนี่ยเขาจะเสพเฉยๆก็ได้แต่เขามาสกัดเป็นมอร์ฟีนเข้มข้นเข้าไปอีกเป็นเฮโรอีน แร่กัมมันตรังสีเนี่ยเขาจะ ใช้แบบปกติก็ได้มันแทบจะไม่มีผลเลยนะแต่เขาไปเร่งสมรรถนะมัน จนเป็นเชื้อเพลิงสำหรับสำหรับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ เขาเร่งสมรรถนะมันขึ้นไปอีกจนกลายเป็นระเบิดปรมาณูระเบิดอะตอมนะครับ ทุกท่านครับ อยากจะให้ไปเร่งไปลงรายละเอียดให้กระจ่างทั้งห้ายก นะครับแล้วก็อยากจะขอร้องให้ให้บอกไปให้ญาติทั่วไทยได้ได้ไปทดลองทดลอง ลงรายละเอียดห้ายกนี้ด้วยตนเอง มันมันเป็นอย่างนี้ครับอ่ะถ้าให้ผมยกง่ายๆนะเขาเรียกว่าพลังทีมพลังทีมเนี่ยถ้าเราไปหาเงินคนเดียวนะสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยหาเงินได้วันละ สองพัน นะครับความสามารถของเขาเนี่ยหาเงินได้ประมาณวันละ สองพัน ถ้าสองคนเนี่ย มันจะไม่ได้ ได้รวมกันแล้วเป็น สี่พัน นะครับแต่มันจะเหมือนทวีคูณมาจะเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า คือรวมกันมาแรกมันมันอาจจะไม่ได้นะ แต่ เป็นหวัดครับแต่ถ้ารวม รวมกัน ไปได้หลายวันเนี่ยคือพลังทีมมันเกิดความคลิกการลงตัวความคล่องคือคือคนเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเช่นญาติไปรู้สึกคล่อง กับการไปถึงไปถึงการจับจุดได้ดีไปถึงคำตอบที่ใช่นะครับไปทำได้แล้วจริงๆดีใจที่ทำได้ทำได้ครั้งหนึ่งการที่เราเห็นข้อแตกต่างการที่เราเรียนรู้จากมันรู้จักปรับปรุงพัฒนาจากมันนะครับ รักษามันถ้าเห็นว่ามันดีแล้วรักษามันต่อยอดพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยโอ้โห ขอให้ได้สักครั้งหนึ่งเถอะนะครับการจับจุดเนี่ยการรู้สึกว่าสักวันหนึ่งก็ได้อะไม่ยอม วันนี้เนี่ยจะหยุดก่อน ก่อนที่ทำอะไรเนี่ยไม่ยอมเลยจะจับจุดก่อน เฮ้ย จะวิเคราะห์ก่อนจะดูก่อน ว่าเราควรจะทำอะไรยังไงต่อไปดีซึ่งมันไม่ได้มีแค่การจับจุดนะครับ ถ้าถ้าญาติสังเกตตามหน้าจอนะมันจะขึ้นแค่หมายเลขหนึ่งอย่างเดียว ยังไม่ไปถึงหมายเลขสองและหมายเลขสามเลยซึ่ง ก็ดึงมาจากวิดีโอหมายเลขเก้าสิบสองเอามาทำการบ้านเองสำหรับผมก็จะรอนะครับรอใครก็แล้วแต่ที่เดินเข้ามาบอกว่าดามมา มารวมทีมกัน มาคุยกัน มาออกแบบว่า จุดที่ดีของเราจุดร่วมที่ดีของพวกเรา คืออะไร ผมพูดตรงๆนะครับผมจะไม่ค่อยชอบยึดจุดของตัวเองเท่าไหร่ จุดที่ดีกว่าก็คือจุดที่เราร่วมกันออกแบบกลั่นกรอง ซักซ้อม เคยเล่นมาแล้ว แล้วเราพัฒนาต่อยอดจุดของเราอย่างต่อเนื่อง เพราะพลังทีมเนี่ย เขาวิเคราะห์เขาพิสูจน์มาแล้ว อะไรนะ คนเดียวไปได้ไวแต่ถ้าอยากไปให้ไกลต้องไปด้วยกันนะครับอ่ะญาติที่รักทุกท่านครับ ผมไม่ไม่ได้บอกว่าให้เชื่อผมนะ แต่ ไปลงรายละเอียดเองผมก็ตื่นเต้น คือคือพูดตรงๆอ่ะพอผมรู้สึกไม่ยอมเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็พาแมวเนี่ยไปเดินสวนไปออกกำลังกายเสร็จ ไม่ยอมละ มันจะมืดอันนี้มันใช้แสงสมาร์ทโฟนนะครับในการส่องในการส่องให้เห็นหน้าตาผมเนี่ยนะครับก็ ไม่ยอมนะครับ เราจะต้อง มาบอก ไม่รู้หรอกผมอาจจะมาอัดวิดีโอหมายเลขเก้าสิบสี่ต่อก็ได้เก้าสิบห้าก็ได้หรือไม่อัดก็ได้นะครับเพราะ ขอแค่ไปทำการบ้านอ่ะต่อยมวยไปต่อยมวยครั้งแรกมันไม่เก่งหรอกนะครับต่อยมวยห้ายกครั้งแรกไม่เก่งหรอกนะครับ แต่ถ้าไปลองซ้อมห้ายกบ่อยๆ ท่านรู้ไหมว่าอ่าสมมติว่าเป็นรายการแข่งมวยระดับโลกเนี่ย เขาไปแต่งกันต่อยกันห้ายกเนี่ย เขาไม่ได้ไปต่อยห้ายกแค่ครั้งเดียวนะ เขาซ้อม เขาซ้อมห้ายกบางที <laughs> ผมไม่รู้แต่บางทีเขาอาจจะซ้อมเกินห้ายกก็ได้ นะครับในการต่อยครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วผมเดาว่าเขาจะต้องซ้อม กับมวยหลายรูปแบบด้วย นะครับกับคู่ซ้อมอ่ะ กับ การโจมตีการตั้งรับหลายๆรูปแบบด้วย ก็ฝากญาตินะครับว่าโอ้โหมันมันสดใหม่จริงๆผมเองก็ ให้อภัยผมในจุดที่วิดีโอนี้มันไม่ smooth หรือมันอะไรก็แล้วแต่ ถามว่า ผม อยากจะแบบ อย่างเช่นคำว่าเซตอารมณ์อาการคืออะไร คือวันนี้ผมป่วยแหละขับรถไม่ไหวหรอกแต่ ญาติก็บอกว่าเออ ไม่อยากขับอะขับให้หน่อย ผมก็ไม่อยากแสดงว่าป่วยมากนะผมก็บอกว่าป่วยแล้วแต่ไม่เป็นไร สิ่งที่ผมเซตเสมอก็คืออารมณ์กับอาการผมก็เลยรู้ว่าเออตอนนี้แหละ อารมณ์กับอาการแปลว่าอะไรครับ แน่นอนหลายสิ่งหลายอย่างเราอาจจะไม่รู้อาจจะเป็นประสบการณ์อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แปลกใหม่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ตัวเราเองเนี่ย เรามีอารมณ์ดีๆแบบมั่นคง ใจเย็นนิ่ง วินิจฉัย ตรึกดูให้ดีอารมณ์นิ่งอาการ อ่ะเซต บางคน มีอาการไม่เหมาะสมจนคอเนี่ยมันแบบมันปวดมันปวดเมื่อยไปหมดนะครับยกของผิดอาการผิดรูปผิดทรงเนี่ย หลังเสีย ก็มีแล้วนะครับเดินผิดท่าไม่ไม่ตั้งใจเซตการเดินให้ดี เกิดปัญหาจากการเดินนะครับ ทั้งหมดก็ ฝากญาติทุกคนว่าสิ่งที่สอนเราได้ดีที่สุดก็คือ ทุกวินาทีของชีวิตที่เราใส่ใจคนที่ไม่ยอมคนที่รู้ว่าอ๋อเขาไปฝึกหนักเหนื่อยเขายังฝึกได้เขาไปเข้าคุกเข้าได้ผมไม่ได้บอกว่าให้พาตัวเราไปเข้าคุกนะครับแต่ผมเราบอกว่าเพื่อรางวัลเนี่ย เราจะยอมเหนื่อยยอมทำอะไรบางอย่างเพื่อมันไหมซึ่ง การที่ไม่ยอมการที่เลิกเชื่อไอ้ดามตัวเก่าเรามาฝึกจับจุดเรามาฝึกดูก่อนว่าจะทำอะไรดีเนี่ยเลือกก่อนกำหนดก่อนเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ เป็นสิ่งที่ <laughs> ไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกอะไร หนักขนาด <laughs> ไปเข้าคุกหรือไปฝึกทหารหรอกนะครับหรือไปฝึกเหนื่อยหรือไปฝึกเป็นนักกีฬาโอลิมปิกหรอกไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะครับแต่ <laughs> ยกตัวอย่างมาเพื่อแบบ เป็นแรงใจว่าโอ้ยดำ อย่าไปยี่หละมันเลยคือผมเองไม่ได้เคยเป็นไอ้ นักกีฬา นะครับ ที่เหนื่อยหนักขนาดนั้นแต่สวมหัวใจหน่อย สวมหัวใจ เพื่อรางวัลของเรา อย่าไปถือสาคำพูดของผมซึ่งมันไม่สมบูรณ์นะครับ จงไปเติมแต่ง ตั้งชื่อห้ายก ของท่านเอง นะครับจนไปถึงจุดที่ การฝึกหัด มันเข้มข้น จนไปถึงจุดที่มันอยู่ตัวมันทรงตัว มันเกิดอะไรดีๆเกิดขึ้นกับท่าน พอใจเท่าไหร่ เท่านั้นนะครับ ความฝันหวานของผมคืออะไรครับ ข้อมูลนี้ไปถึงญาติทั่วไทย อะถ้าจะให้พูดแบบเห็นแก่ตัวก็คือ ประเทศไทยมีเงินเยอะ คนไทยมีความสุข ผมได้รับประโยชน์ การเงินประเทศไทยมีปัญหา คนไทยมีความทุกข์ มีปัญหาเรื่องคนเนี่ย ผมและรุ่นต่อๆไปลูกหลานของผมก็จะได้รับ ปัญหาด้วย นะครับ แปลว่าอะไรครับ บอกต่อให้ผมหน่อยเถอะ นะครับ ขอขอกันจริงๆจัง ขอแบบขอกันเคยเห็นไหมครับ คนมาลงว่าเอ้ยตนเองมีปัญหาอะไร เปิดรับบริจาค ท่านไม่ไม่ยังไม่ต้องบริจาคให้ผมนะ เพียงแค่อะไรครับ เพียงแค่บอกต่อให้ผมหน่อย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ บอกต่อแนะนำให้คนมาดูวิดีโอ เรายืนยันว่าต้องดูตั้งแต่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม แต่ตรงนี้เนี่ยห้ายกเนี่ย การันตีการพัฒนาคนแล้วจริงๆนะครับ แล้วในนั้นเนี่ยก็มีคำตอบของการพัฒนาสังคมต่างๆด้วย มันเหมือนกับหน่วยงานนึงอะสมมติว่าเราทำงานไปแบบเดิมๆ มันก็เป็นแบบเดิมๆใช่ไหม แต่ถ้ามาคุยกันเฮ้ยเราจะทำแบบไหนล่ะ อ๋อ มันคือกระบวนการในการทำงาน ความชัดเจนในการทำงาน ผมเรียกว่าผังงาน มีผังงานเสร็จกำหนดหน้าที่ของแต่ละคน ผมเรียกว่าทีมงาน ยิ่งผังงานและทีมงานชัดเจนเท่าไหร่ เคยทำงานร่วมกันพัฒนาการทำงานร่วมกันให้คลิกให้ชำนาญ ให้คล่องร่วมกัน นานเท่าไหร่ การทำงานรวมถึงการใช้ชีวิตร่วมกันก็จะดียิ่งขึ้นเท่านั้น อยากให้นึกถึงครับ หน่วยงานของเราชุมชนครอบครัวของเราที่มีผังและทีมงานชัดเจน มีผังและทีมในการพัฒนาชัดเจน ทุกวันนี้เนี่ยโลกมีการยกระดับแบบก้าวกระโดด ความท้าทายใหม่ การก้าวหน้าใหม่ การแข่งขันใหม่ วิกฤตใหม่จะเข้ามา การที่เรา นึกถึง คนพิเศษ กลายเป็นผังพิเศษและทีมพิเศษ แปลว่าอะไรครับ ผมอยากให้ หน่วยงานต่างๆ บริษัทต่างๆ ครอบครัวต่างๆ ในประเทศไทยเนี่ยเข้าใจในเรื่องของ แผนผังกระบวนการในการทำงาน การระบุหน้าที่ การแบ่งกันการทำงานเป็นทีมนะครับ ผังทีมงาน ผังทีมพัฒนา ผังทีมพิเศษ โอ้โห แค่นี้เองครับ เอาไปเติมเต็มได้เลยครับ จากการคุยกัน จะไปออกแบบยังไง ผมว่า มันไปต่อได้หมด แล้วทั้งหมดเนี่ย มันมีขั้นของการเคาะสนิมไปเริ่มต้น เคาะสนิมงงๆอยู่ พอมันไหลลื่นมันคล่องตัวแล้วเนี่ย มันจะคืนกำไรมาให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านขั้นตอน ของความยากลำบาก ของอะไรไปนะครับ ความยากลำบากของการที่เราจะทำอะไรสำเร็จ ความยากลำบากของการที่แต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างหลากหลายกัน ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันนะครับ ก็ มันขบเหลี่ยมกันนะครับ แต่ในวันที่มันไหลลื่นมันในวันที่มันไปกันได้ดี ผมไม่บอกว่าทุกคนต้องมารวมทีมกันนะครับ เอาเท่าที่จะไปกันได้ดี ถึงได้ บอกต่อวิดีโอเผื่อจะเจอสักคนหนึ่งเจอสักคนหนึ่งเจออีกสักคนหนึ่ง แล้วรวมเป็นทีม ที่เป็นพวกเรา เราที่ไปกันได้ดียิ่งขึ้น เราที่ชำนาญ ในห้ายกนี้ จนกลายเป็นกิจการเป็นบริษัทเป็นชุมชนของพวกเราเป็นกลุ่มของพวกเรา เป็นเกมชีวิตของพวกเราเป็นละครชีวิตของพวกเราซึ่งพวกเรา อยู่กับอยู่ตรงนั้นยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง ชั่วโมงบินก็จะเยอะยิ่งยิ่งขึ้น โอ้โหการจับจุดแบบนึงคืออะไรครับไอในยกที่ สามนะครับ วิธีง่ายๆที่สุดก็คือ แบบนี้มันดีไหมล่ะ แบบนี้มันดีไหมอ่าไม่ดีแบบใหม่ที่ดีกว่าคืออะไร ยิ่งฝึกเป็นเจ้านายเป็นคนสั่งร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยให้ถอนตัวออกจากสิ่งที่ไม่ดีออกจากพฤติกรรมที่ไม่ดี ออกจากสถานการณ์ที่ไม่ดีบ่อยๆ แล้วมาเข้าสู่สถานการณ์ที่ดีทันทีบ่อยๆไอ้ตรงนี้ถ้าทำ ถ้าทำให้คล่องนะทีแรกมันไม่คล่องหรอกเพราะมันยังมันยังโอ้ยยังอยากไปเล่นอยู่เลย ยังอยากไปจ่ายเวลาให้มันอยู่เลยยังหิวอยู่เลยเฮ้ยทำไงดึงมันออกมาเพื่ออะไรครับ เพื่อเข้าสู่มรรคผลที่ดี มรรคและผลที่ดีเสียงไม่ชัดเลยขออภัยด้วยนะครับก็ <sighs> ไม่เชื่อผมนะครับ พิสูจน์ให้ผมหน่อยให้ญาติทั่วไทยได้ลองพิสูจน์ ห้ายกนี้ด้วยตนเอง นะครับ เอากันเท่านี้ขอบคุณครับ